บรรยากาศดีมากว้าว อ่าครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องศุภชัยครับผมนะครับ เดี๋ยว เอ๊ะใครขับไหม รถขุดนะ ขับรถขุดนะอันนี้ก็จะเป็นรถ ลากนะเจ้าซูโม่ สองสองเจ็ดนะเอ๊ะใครนี่วะ เออเอาโห นี่คนขับนะ ใครขับอืม เดี๋ยวพามาชมการ ใครขับแมคโครเล็กนะอันนี้คือ หน้างานนะครับ ดูนะ เอ๊ะใครขับแมคโครนี่คืองานวางท่อครับ เนาะ งานวางท่อ อ้าว ทำไมเมื่อวานขึ้นมานี่เลยอ่ะ นี่เนาะงานวางท่อ โดยใช้เจ้านี่ครับ คูบุต้านะ ดูนะไปนู่นแล้วครับ นี่ก็คือรอแล้วนะทีมงานเรา เพื่อจะย้ายรถเนาะ
ย้ายรถมาวางท่อ
เดี๋ยว ฮะ
ย้ายรถมาวางท่อ
อืม
เออฟอร์มแล้วไป
อืม
สมัคร วันนี้เขาปลูกบัตรมันก็ได้หรอมันก็ได้มีงานทำ
ดูครับไปอะไรตรงนู้นนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าใครจะเป็นคน ใครขับวันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้างาน
เราว่างานนั้นมันลาแล้ว
หมู่บ้านจัดสรรครับใคร ใคร ทำวะ อ่านั่นบอก มาแล้วครับ
พอซ้ายเมื่อคืนนะ
มาชมกันว่าใครจะเป็นคน
ไปวันนี้บอกพ่อต้อง
ขับครับคันนี้เนาะ
รถเนี่ย ถึงแล้ว จะเลยไม่ใช่ สามสิบแปดสัปดาห์แล้ว แล้วช่วงนี้เนี่ยถ้าถ้าพอออกตอนที่ยี่สิบสองไปนอนโรงพยาบาล
ใครครับนี่ มาดูนะเฮ้ยใครวะ
ใช่ยา
เฮ้ย
ใช่ยาเล่น
ใครครับ
เล่นครับนำผักนำ
ว่ามันสูง ดูดูนะครับดูใครครับ มาแล้วครับ เอ๊ะ เฮ้ย ใครวะ ดูครับ เพื่อนๆ เฮ้ยนั่นมันมันมอไม้นี่หว่า โอ้โหนี่ครับเจ้าคูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง ขีดสามนะครับรถขุดคูโบต้าเนาะ ดูครับมอไม้โอ้โหมอไม้จริงๆครับ ดูนะ ดูเขาจะขึ้นแล้วครับ อ๋ออะไรอย่างนี้เลยเหรอ เอาแล้วครับ ขึ้นแล้วนะครับนี่โอ้นิ่มมากครับ โอ้ <laughs> ดูมอไม้นะดูมอไม้เขานะ อ่านั่นไงครับ อันนี้เราจะไปขุด อีกหน้างานนึงนะครับนี่ นี่ครับ เป็นไงครับเป็นไง นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็น สิบล้อนะครับเทรลเลอร์สิบล้อ อันนี้ทำ บันไดให้ด้วยครับเพื่อ มันเพื่อเพื่อขึ้นรถบดด้วยครับเอารถบดลากรถบดด้วยนะคันนี้นะ ก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ บันได เอ๊ะ เย่ไปเลย พอแล้ว พอละ นี่ครับ บันไดลาดชันเลยเอาบันไดขึ้นไหม ก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่มอไม้ครับสัมภาษณ์มอไม้ก่อนครับโอ้ดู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  ดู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 เป็นไงครับคุณขับรถคูโบต้าครับรถเล็กครับเป็นไงครับ เออเออ control มันสับกันนะครับดูนะครับระบบไฮดรอลิกนะ จะเป็นสวิตช์ที่ อยู่หน้ารถครับ สวิตช์กดขึ้นกดลงครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะ ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า แนวทางครับนี่นะ ใช้ปั๊มนะ ปั๊มก็จะอยู่ตรงใต้นี้ครับนี่ นี่ครับตรงนี้ครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วจะเป็นกระบอก ข้างละ นี่ครับ ใส่นะ เรียบร้อยครับ ไปครับออกไปก่อน ไปแล้วครับย้ายหน้างานครับ อันนี้เดิมๆนะ คันนี้มีชโลด้วยนะครับสองเพลานะครับ เทรลเลอร์คันนี้ แต่ก่อนเป็นรถดำนะครับรถสิบล้อดำดินนะ แต่ทีนี้มา ยกกระบะ ดำลงครับ ชุดปั๊มลงก็ มาทำเป็นเทรลเลอร์ครับคันนี้เนาะ นะ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่นะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ในการทำคลิปเนาะ เอา ไปจอดอะไรอย่างนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็น หน้างานนะครับ หน้างานบางท่อเนาะ หมู่บ้านจัดสรรครับคือตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะย้ายไป อีกหน้างานนึงครับ ว่า จะยังไงนะ นี่หมอไม้นะ หมอไม้ก็น่าจะขึ้นไปกับคันนี้แล้วครับนี่ หรือว่าหมอไม้จะขับเองก็ยังไม่รู้นะ ส่วนผมก็จะ ไปอีกหน้างานนึงนะ งานต้องแยกกันครับนี่ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรถก่อนนะ เพื่อจะไป เอาไปไปไปเลยป่ะนะ ฮะ ไปเลยป่ะไปเลยก็ได้เออไป เดี๋ยวไอ้ตามหลังไป ไอ้เลี้ยวรถตามหลังไป เดี๋ยววันนี้มอไม้อาจจะ ขับคันนี้ ไม่ไม่นานนะอาจจะ อาจจะย้าย ไม้ไม้โทรศัพท์ โทรศัพท์ อืม ก็เฟอร์นิเจอร์ภายในก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> ไม่มีแล้วนะ ก็ คือ นานแล้วเนาะคันนี้เนาะ รถดังรถเดิมเนาะ ก็เดิมๆครับสีเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเนาะ ดูจากสีโป๊ครับหลุดล่อนแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว แต่กำลังก็ดีอยู่นะ เครื่องยังแรงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ